สำหรับในการปิดฝานะครับ ถ้าเราไม่ได้อ่านคู่มือเราจะยัดอย่างนี้ลงไปยัดลงไปยากนะครับมันมีวิธีการเราต้องถอดยางออกจากฝาที่เป็นแก้วออกก่อนนะครับ เรามาดูข้อมูลด้านนี้กันก่อนเป็นด้านที่มันมีตัวล็อกกับฝาด้านบนตรงนี้นะครับเป็นตัวล็อก ก็จะมีชื่อของยี่ห้อ Hario อันนี้เป็นชื่อรุ่นให้ลูกค้าเข้าใจก็คือ V60 Range Server 360 Clear เป็นรุ่น 01 อันนี้มันมีด้วยกัน 3 รุ่น รุ่น 02 จะเป็น 600 นะครับ รุ่น 03 จะเป็น 800 อันนี้รุ่น 01 เหมาะสำหรับการดื่มกาแฟประมาณ 1-2 คัพนะครับ ตัวเลขตัวนี้ก็คือปริมาณของของเหลวที่อยู่ในโถก็จะมี 360 มิลลิลิตรหรือ ml นะครับ ที่จะพอดีพองามที่จะใส่ในโถนี้ มาดูด้านนี้กันต่อเลยนะครับ ด้านนี้ก็ เป็นการแจ้งเตือนให้เราให้ระวังอย่าให้มันอยู่ใกล้เปลวไฟนะครับ อันนี้ก็บอกไว้หลายภาษา อันนี้ก็เป็นรหัสสินค้าสำหรับผู้ขาย อันนี้เป็นชื่อรุ่นสำหรับผู้ซื้อนะครับ อันนี้ก็เป็นภาษาอื่น แล้วก็มีบาร์โค้ดครับ ชื่อรหัสสินค้า สำหรับด้านนี้แล้วนะครับ มันก็จะเอาตัวโถตัวนี้ไปวางกับอาหารของเราก็จะเพิ่มบรรยากาศในการรับประทานอาหารแล้วก็ดื่มด่ำกับรสชาติของกาแฟ V60 ก็คือ vertical เป็นโถแนวดิ่งนะครับ มีมุม 60 องศาที่วัดจากภายในนะครับ มันจะไปสัมพันธ์กับตัว dripper ของยี่ห้อ Hario ด้วย เดี๋ยวผมจะโชว์อีกด้านหนึ่งให้ดู แล้วก็ Range ตัวนี้ก็แปลได้หลายอย่างนะครับ เป็นการเสิร์ฟในช่วงของ กับ น้ำที่บรรจุอยู่ในไอ้โถตัวนี้ 300 มิลลิลิตรนะครับ เป็นแบบโปร่งใส ก็แล้วแต่เราจะแปลนะครับ ก็ประมาณนี้ เพราะว่ามันเป็นของญี่ปุ่นก็เหมือนกับคนไทยแปลเป็นภาษาอังกฤษก็จะ เราต้องเข้าใจกันนิดนึงว่าตัวย่อนี้สำหรับ ให้หลายๆคนเข้าใจเท่านั้นเองนะครับ มาดูอีกด้านหนึ่งกันสำหรับด้านนี้จะบอกคุณสมบัติของโถตัวนี้ 1 มันใสนะครับ มันมองเห็นน้ำกาแฟในขณะที่เราชง 2 ฝาที่แถมมาให้สามารถที่จะเอาตัว dripper มาวางได้นะครับ ออกแบบมาสัมพันธ์กัน อย่าลืมว่า dripper ของ Hario มีด้วยกัน 3 ไซส์ก็มันออกแบบมาเพื่อรองรับทั้ง 3 ไซส์เลย แล้วก็ขณะที่เรา drip นะครับ เราสามารถเอาตัว dripper ที่มันมี 3 ไซส์ของทาง Hario มาใส่ได้ เพราะว่ามันมีขนาดเล็กขนาดกลางก็คือเลข 2 ขนาด 3 ก็คือขนาดใหญ่นะครับ ก็เอามาใช้ร่วมกันได้นะครับ เพราะว่ามันมีการออกแบบที่รองรับกัน ตัว dripper ก็วัดมุม 60 องศาภายนอก ส่วนตัวโถตัวนี้วัด 60 องศาภายในมันก็จะสัมพันธ์กัน ก็จะเกิดเป็นการคู่ขนานกันนะครับ รองรับน้ำหนักได้ แล้วก็เอาเจ้าโถตัวนี้ไปเวฟในไมโครเวฟได้ ในขณะที่เราเอาน้ำกาแฟใส่ลงในโถ แต่อย่าลืมปิดฝาด้วยเขาก็แจ้งเตือนไว้ที่ข้อมูลตรงนี้อยู่นะครับ กลับมาหน้าเดิม อันนี้ด้านบนนะครับ ข้อมูลที่ฝาบนก็จะมีชื่อยี่ห้อ มีชื่อรุ่นตามภาษาต่างๆ ภาษาอังกฤษก็จะตัวใหญ่หน่อย ชื่อรุ่น 01 บอกว่าเหมาะสำหรับ 1-2 cups นะครับ กาแฟที่พอดีพองาม ก็เป็นรหัสสินค้า TB ตัวนี้ก็คือสี transparent black นะครับ transparent ก็คือโปร่งใสนะครับ black ก็คือสีดำดำโปร่งใส ความจุพอดีพองามอยู่ที่ 360 มิลลิลิตรนะครับ มิลลิลิตร มันใส่เกินได้นะครับ พอดีพองามอยู่ที่ 360 มิลลิลิตร ด้านฐานของกล่อง อันนี้ก็จะบอกปริมาณของกล่องนะครับ ตัวนี้เป็นลูกบาศก์มิลลิเมตร เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่าทาง Hario เขาจัดเตรียมอะไรให้กับลูกค้าภายในกล่องนี้นะครับ สังเกตที่ตรงนี้นะครับ มันจะมีรอยบากอยู่ เราใช้เล็กจิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ดึงมาข้างหน้านะครับ เราก็จะเอาตัวล็อกของฝาออกได้แล้ว แล้วก็ดึงฝาขึ้นมาอย่างนี้ สิ่งแรกที่เราจะเห็นก็คือตัวฝาของโถตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ มันก็จะมีที่ล็อกด้วยกัน3ด้าน3มุมตรงนี้นะครับดึงออกมาก่อน เดี๋ยวหล่นนี่ก็เป็นฝานะครับ ด้านบน อันนี้ก็เป็นด้านข้าง ที่ด้านตรงนี้มันจะมีรอยบากตรงนี้อยู่ อันนี้ก็ประมาณนี้ เป็นกระจก ก่อนที่จะเปิดฝาเขามีคำแจ้งเตือนนะครับ เป็นแก้วที่บอบบางนะครับให้ระวังในขณะที่ใช้งานนะครับ แล้วก็การทำความสะอาดก็เขียนไว้อยู่ตรงนี้นะครับ ภาษาอังกฤษอยู่แถวที่2นะครับ เปิดออกมาเลยคู่มือการใช้งานนะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ของ Hario มันก็จะมีให้เราสามารถอ่านได้ ถ้าทำหายไม่เป็นไรนะครับ ในเว็บไซต์ของ Hario ทาง Hario เขาเตรียมไว้ให้เราอยู่แล้ว ที่คู่มือนะครับก็มีหลายภาษาก็บ่งบอกว่าไออุปกรณ์ตัวนี้มีทั้งหมดกี่ชิ้นส่วนไม่มีที่3ชิ้นส่วนนะครับ ก็ส่วนที่เป็นยางนะครับ ก็ทำมาจากประเทศมาเลเซีย ส่วนแก้วนะครับ ฝาบนแล้วก็ตัวโถเนี่ยทำมาจากญี่ปุ่นก็เขียนไว้อยู่ แล้วก็บอกว่าทำความสะอาดยังไงนะครับ มีหลายภาษาเลยนะครับ ภาษาอย่างนี้ก็มีนะครับ ก็มีหลายภาษา ผมว่ามันบางมากเลยนะครับ ก็ตัวโถตัวนี้ว่าจะเอาไปแคมปิ้งก็คิดแล้วคิดอีกอยู่นะครับ อันนี้เป็นสติกเกอร์นะครับ สีแดงๆตัวนี้ก็มีชื่อยี่ห้อตัวรุ่น 01 นะครับ อันนี้ก็เป็นรหัสสินค้า Make in Japan เขียนไว้นะครับ approximately นะครับ ก็ประมาณ 300 มิลลิลิตรนะครับก็ใส่ประมาณนี้แต่ในกล่องเขาบอกว่า360ก็ได้นะครับ น่าจะเป็น300มิลลิลิตรน่าจะพอดีพองาม อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์นะครับ ดูรอบด้านกันเลย ผมอาจจะ ขัดจังหวะกับกล้องอยู่นะครับก็ถือกันลำบากนิดนึง ค่อนข้างบางอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นบาร์โค้ด มีรหัสสินค้า นะครับ บางๆ อันนี้เทียบกัน ระหว่างตัว Moka Pot ขนาด3 cup นะครับกับตัว360ผมเรียกเป็นย่อๆอย่างนี้ก็แล้วกันเพราะว่าชื่อมันยาว แล้วก็ผมมีตัวกาน้ำของทาง Timemore นะครับขนาด300 มิลลิลิตรนะครับก็ พอดีพองามเอา2ตัวนี้ใช้งานร่วมกันได้เล็กกระทัดรัดเหมาะสำหรับ ชงกาแฟขนาด 1-2 cup นะครับก็น่าจะ match กันดี สำหรับในการปิดฝานะครับ ถ้าเราไม่ได้อ่านคู่มือเราจะยัดอย่างนี้ลงไปยัดลงไปยากนะครับมันมีวิธีการเราต้องถอดยางออกจากฝาที่เป็นแก้วออกก่อนนะครับ ดึงยางออกมาครับดึงง่ายๆครับไม่แน่นนะครับยาง ดึงง่ายๆดึงออกมาเลย ดึงยางออกมาเรียบร้อยแล้วก็ประมาณนี้นะครับ เวลาสวมเจ้ายางลงไปที่โถนะครับให้ระวังที่รอยบากตรงนี้นะครับเอาไว้ที่ด้ามนะครับ ที่ด้ามจับตรงนี้ก็จะมีเป็นรอยโบโว ลงไปอยู่นะครับ โอเคเหมือนกับด้านที่เป็นปลายของเหยือกนะครับ เว้าลงไปเหมือนกัน ก็จะเอาด้านที่มันเป็นเว้าๆลงไปตรงนี้นะครับไว้ที่ตรงที่ด้ามจับ จากนั้นนะครับเราก็เอาฝาที่เป็นฝาแก้วของเขาเนี่ย มากดลงได้เลยนะครับง่ายๆอย่างนี้นะครับ สังเกตได้ว่านะครับตัวนี้นะครับน้ำควรจะอยู่ที่ตรงนี้ เพราะว่ามันจะไปชนตรงฝายางพอดี ดังนั้นนะครับเขาก็น่าจะบอกว่าให้เราใส่ปริมาณ300น่าจะพอดีถ้าใส่360น่าจะไปแตะที่ฝาลูกยางเดี๋ยวผมจะลองใส่น้ำธรรมดาลงไป ตัวนี้นะครับเป็น dripper ขนาด 01 นะครับก็คือใช้สำหรับ1 cup ถึง2 cup ซึ่งผมเคยแกะกล่องให้เราดูไปแล้วนะครับเห็นไหมผมเอายางรองไว้ก่อนนะครับก็จะมีฝาที่เป็นฝาแก้วอยู่ตรงนี้นะครับ เอา dripper วางลงไปนะครับ ตอนนี้ผมจะเทน้ำธรรมดานะครับเป็นน้ำส้มจะได้เห็นสีเพราะว่า พื้นผมเป็นสีขาวนะครับเขาใช้กาของ Timemore เนี่ยครับขนาด300 ml นะครับเทน้ำส้มลงไปจะให้เราดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็โชว์นะครับว่า สายน้ำของทามอนะครับมันนิ่งนะครับ เห็นเป็นสีส้มนะครับ เพราะว่าถ้าเอาน้ำเปล่าธรรมดามันจะไม่เห็นชัดเพื่อความรวดเร็วนะครับผมเทด้านนี้ลงไปเลยก็แล้วกัน เลอะหน่อยนะครับเนี่ย300 ml ระดับน้ำ300 ก็อยู่ประมาณตัวเลข300พอดีเลยนะครับเราสามารถดูจากตรงนี้ได้ถ้าใครไม่มีที่วัดผมใช้ตัวกาน้ำทามอมัน300 ml อยู่แล้วก็เลยได้ปริมาณนี้พอดีนะครับก็จะมีการเว้นช่อง ว่างให้ไอ้น้ำมันอาศัยอยู่ด้วยนะครับผมไม่มีกาแฟเย็น เลยไม่เห็นเป็นสีน้ำตาลจะได้ดูเข้ากัน ก็เลยใช้น้ำส้มแทนไปก่อนนะครับจะได้เห็นความแตกต่างดังนั้นก็ต้องมีช่องโหว่นะครับหรือที่อาศัยของอากาศให้เขาด้วยนะครับ แล้วก็ ที่ตามคู่มือเขาบอกไว้นะครับก็คือ เจ้า dripper ตัวนี้นะครับมันก็เอามาวางไว้ที่ ฝาที่เขาเตรียมไว้ให้ได้ด้วยนะครับตามที่ข้างกล่องเขาบอกไว้นะครับเนี่ยเอามาพักไว้ก่อนก็ได้ แล้วก็เอาตัวนี้ไปเสิร์ฟนะครับ เอายางนี้ออก นะครับ ก็เห็นไหมครับถือเสิร์ฟ ดูสวยงามเดี๋ยวผมจะแกะสติกเกอร์ออกแล้ว ก็ประมาณนี้ในการใช้งานของโถ Hario นะครับขนาด 01 นะครับก็คือ300 ml หรือ360ตามที่ข้างกล่องเขาเขียนไว้นะครับดูที่ข้างกล่องเนาะ นี่ก็ปริมาณเท่ากันเลข300ก็อยู่เหมือนกับที่ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวซูมให้ดู300นะครับ ตัว300ตัวนี้ก็300เหมือนกัน ผมจะลองเอาฝาที่เป็นแก้วนะครับกดลงไปนะครับเพื่อปิดตัวโถตัวนี้นะครับ สังเกตดูครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น กดลงไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับมันยุบลงดังนั้นมีช่องว่างตัวนี้เพื่อให้มีอากาศถ่ายเทก็น่าจะดีเดี๋ยวลองเท น้ำส้มลองดูน้ำส้มนั้นมันมีพวกเศษของส้มอยู่นะครับก็จะไม่เหมือนกาแฟเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะลองเทให้ดูนะครับ เท มันก็จะมีหยดที่หนึ่งถ้าเป็นกาแฟก็จะหยดมากกว่านี้นะครับ หยดมากกว่านี้ มีรอยซึมออกมาก็แสดงว่าเป็นช่องให้มีการระบายไอน้ำออกมานะครับ ก็ดีเพราะว่ามีไอน้ำออกก็จะ คงรสชาติของกาแฟที่อยู่ในโถตัวนี้ นะครับเดี๋ยว ผมเทด้านนี้ให้ดู ถ้าเป็นกาแฟคงจะไหลเยอะกว่านี้อยู่นะครับ ก็โอเคก็เสิร์ฟได้ปิดแบบนี้ก็เปิดได้นะครับ ตัวกาแฟมันก็จะดันแก้วลงมาอยู่ อยากให้พอไหลอย่างนี้ได้ ก็โอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวไปใช้งานจริงนะครับตามสถานที่ต่างๆผมจะสาธิตอีกรอบอันนี้ก็ให้เราดูกันคร่าวๆกันก่อนนะครับ